ใครเจริญฌาน 1 2 3 4 นั่งสมาธิณที่ใด พุทธเจ้าบอกสถานที่นั้นเป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ เจริญแน่นอน รุ่งเรืองแน่นอน อยากให้ร้านค้าเราค้าขายดีรุ่งเรือง เจริญสมาธิที่ร้านค้านะ เป็นสถานที่อันเป็นทิพย์ เดี๋ยวลูกค้ามาเอง สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม และกรรมที่จะส่งผลในทิฏฐธรรมคือในปัจจุบันคือสมาธิแปดระดับ พุทธเจ้าตรัสไว้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป ปฐมฌานทำยังไง แค่ละอกุศลให้ได้ อกุศลสามอย่าง กาม พยาบาท เบียดเบียน โยมละให้ได้ รีบละรีบทิ้งนะ แล้วมาตั้งจิตไว้ในกาย ลมหายใจนี้เป็นกายอันหนึ่ง พุทธเจ้าบอกภิกขุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้ เป็นกายอันหนึ่งอันหนึ่งในกายทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกขุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ ทำแค่นี้